พ่อมิกแม่เบน ปางมีของให้มาเร็ว She makes something for you guys. Open the door. And then here.
เฮ้ยคืออะไรอะลูก ผักทอดเหรอ
Onion. Onion.
Onion
แม่เบน
ว้า ว
ต้องทำเหรอคะทำให้พ่อเหรอคะ
ใช่นี่คือ อะไรครับ
Open it up. Open it up. I don't know.
I don't know เหรอ
Don't know.
เซอร์ไพรส์เหรอ
มันคือแมคโดนัลด์
แมคโดนัลด์
ว้า
Happy Meal
ว
Happy Meal เหรอ โอ้ ว้าวโอ้
ปางมานั่งตรงนี้สิคะลูกปางมานั่งตรงนี้
น่ารักจังเลย
ป้าชอบ น่ารักมากไหนมีอะไรบ้างคะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
พิซซ่าเหรอ พิซซ่ามี อันนี้คืออะไร
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
คุกกี้
คุกกี้ gingerbread cookie ใช่ไหม
อันนี้เฟรนช์ฟราย
อ๋อมีเป็นอ๋อเป็นถุงแล้วก็ใส่เฟรนช์ฟรายใช่ไหม้
เฟรนช์ฟราย โอ แล้วเนี้ยเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์สามใหม่
อ๋อแล้วเนี้ยครับ
อันนี้โค้ก
ฮะ
โค้ก
วะ
โค้กโค้กอ่ะเนี่ยแก้วแล้วมีหลอดนี่ไง
อ๋อโค้กโอ้ยเอ็นด
อ่า
อันูนี้คืออะไรคะพิซซ่า
พิซซ่า มีคุกกี้แล้วนี่ Delivery มาที่ยี่สิบสองสาม
น่ารักมา ก อ่า
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ลูกใครอะคะอันนี้ลูกอันนี้ลูกใครอะคะ
ไม่เป็น
แมคโดนัลล์
อ๋อเป็นอ๋อนี่เป็นอ๋อคุณลุงแม็ก
อ่า
เป็นลุงแม็กใช่ไหมคนนี้ ลุงแม็กส่งมาหาลุงมิก
Yeah.
อ่า
ใช่
โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ ขอกินคำหนึ่งได้ไหม
หนูกลัวแม่อ้วนหนูกลัวแม่อ้วน
อ๋อเข้าใจ
ไม
อ๋ออ๋อ่จริงๆก็รักแม่แหละแต่ว่ากลัวแม่อ้วน
อ๋อเออถูกต้อง
เอาใจ ขอบคุณนะปังเอาใจ
เปิดอันนี้ด้วย เปิดอันนี้ด้วย
นี่
มากเลยอ่ะ
แต่ต้องออกนะ
ว้าว
ว้าวหนูทำเหรอ
ใครทำ
น้ำปลา
น้องป่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเตาติ้งแล้วกินกันไหม
มันเย็นไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าเตาติ้งแล้วกินโอ้
น้องไปว่ามาทะเลไปมาทะเล ไม่ไปเหรอ
อืม อร่อยมาก ร้อนมากด้วยเผาเลย โอเคอืมอร่อยอืมอร่อยจัง
ให้แม่กินชิ้นเดียว
ให้แม่กินชิ้นเดียวเหรออืม
เพราะว่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่อ้วน
มันเป็นลูกพ่อจริงๆแหละเป็นเด็กกระล่อน
อุ้ย
แม่แรกไม่ดู
โหชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นเล็กหน่อย
โอ้ยอร่อยจริงด้วยอ่ะ ปางขอบคุณมากนะ
ได้ดีหนูแค่ตัดกระดาษนะ
โหมันสร้างอะไรมา ปาจะวิ่ง อ๋ออยู่ทำเป็น bird house อันนี้ โอ้
มันติดได้
นี่ทำเองเลยเหรอปาง
ใช่ วันเข้าฝั่งนี้นะ
อ่ะนกนกเข้าไปแล้วเขาก็ไปนั่งในนี้ใช่ป่ะแล้วนี่อยู่ทุบค้อนเองเลยเหรอ
ใช่ เออ
เอ้ย โหนี่อยู่ใช้มาโอเค อันนี้ด้วยอยู่ทำทำเองเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้หนูลองชิมแล้วมันโคตรอร่อยมันโคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลยเหรอ
โคตรเลย
อืม
พ่อมิก
อร่อย
ปกติปิมไม่ชิมนะพอมาของปางเนี่ยหนูชิมเลยนะ
อืม เหรอ
หนูแบบ
อืม
It's a castle
เหรอ
พอหนูเห็นนกมันอยู่ในนี้เดียวหนูจะทำอย่างนี้แล้วหนูก็เอานกปล่อยมาเลยในนี้
เอานกมาปล่อยในบ้านเลยเหรอ
มันมีหกสีแล้ว หนูอาจจะทำเป็นสีเรนโบว์พี่ปิ่นเจอมาช่วยหนูระบาย
น่ารักมาก แชร์กัน
เอาทำไมต้องทำสีเรนโบว์
เขาชอบครับ แล้วเปรมอ่ะทำไมต้องทำสีแบบนั้นด้วยเปรมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะตัดตัวเขานะครับ
เย้ ของเป็นผุยน้ำลายใช่อันนี้แหละอีตัวผุยน้ำลาย
อุ้ยนั่นไง อุ้ยนั่นไง
จุดพุจุดพุ เดี๋ยวว่าว่าไปต้องมีเดี๋ยวของนะ เดี๋ยวว่าต้องใส่ของเปลก็น่ารัก สีส้มถูกใจมาก เดี๋ยวเราแข่งกันว่าใครถึงก่อน
เข้าแถวรออะไรกันเนี่ย ฮะ
ป้าสาวทำอะไรคะ
เข้าห้องน้ำค่ะ
นี่เล่นเครื่องสำอางแม่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ไอ้ปังเลย
อ๋อเดี๋ยวเถอะ มานั่งบนนี้เลย มันเกินมาอีกเหรอ
ไม่เกินค่ะอันนั้นคนละชุดกัน
อ๋อโหเหลือเยอะไปหมดเลย เหลือสองชุด
หน้าแม่เนี่ย
เออสอนน้องอ่าน
ทำไปด้วยก็ได้อะ
ช้างหมา ลิง หมี ลิง
เฮ้
กวาง
นี้เก่งมากปางแต่งได้ตอนนี้แล้วพอพี่เรียกตอนไหนปางก็ต้องทำเมื่อนั้นแค่นั้นเอง
อ่านไปพร้อมน้องเลย
เรียนโรงเรียน สระน้
สระว่ายน้ำเอง
สระว่ายน้ำนะคะ
ำ สระว่ายน้ำ สวนสนุก
ฮะ
สวนสัตว์
สวนสัตว์ อันนี้เราสนุกเนี่ยอันเนี้ย ว่าสวนสนุกเก่งมากโอเคเล่น
เราจะทำให้คุณเป็นที่แจกให้ทุกคนก็ติดตามกันได้เลย กดไลค์ด้วยใจกด subscribe ด้วยความรักครอบครัวที่น่ารักของเรา น้อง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 